แม่
เฮ้ยวัวมึงไปไปหาไหมไปเที่ยวจับปลากันแหละ
นี่อะ อะไร อ่ะสนกูไปละคนนะกูว่าไปหรอกนะ
ไปเที่ยวสุดหรูไปเพื่อนพ่อมาบ้านหมาเลยกันนะ
งั้น หืม ทำไมเอ
งั้นมึงพ่อบ้านเลยกันแล้วกู
อ
ไปได้เพื่อน
แม่งฟักวิ่งมันหมาเลยสัตว์ ทำไม อร่อยใช่
แม่เล่นการนี้ไป เที่ยวเนี่ยตัวเที่ยวแล้วเราจะ
What the fuck เออ
เออเอาละ งั้นมันไปจับปลาเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยแกอะไรเหรอ
เฮ้ย มึง
ตัวใหญ่เลยช่วยกูหน่อย
ปลาใหญ่เหรอได้กูสร้อยให้
โอ
โอ้
โหเย็ดแค่เฮ้ยเฮียเฮียอืมโหเกินท่าเป็นคู่นี้เฮ้ยมันน่าจะปลาใหญ่เลยบาเนี่ย
เฮ้ยเฮียกี่หาย
มัวจะตกเสือกไอสัตว์ไอ้เหี้ย ด่ากู เฮ้ยเจ็บดูดิงูหน้างูเหี้ยดิ งูตัวมันหลุดนี่นี่เขาหลุดแล้วฮะอันนี้เขาหลุดเหรอเหี้ยใหญ่ โอ้มาทำไมเหี้ยไปเลยกูโอ้ดูครับตัวโอ้นี่เขาเดียวเลย
โอ้ เขี้ยวลูกครับพ่อเมืองกูตายเลย
โอ้ยแม่งเมื่อยขาเอ้ยนอนตัวแม่งเมื่อยเมื่อยขาเออเสียงอะไรหน้าบ้านกูวะ คนมาไอ้สัตว์กูไม่กลัววะไอ้สั
กูตายวะ
ตว์ ทำเชี่ยแล้วหน้าบ้านกูวะ แม่ซื้อรถใหม่แท้จริงนะกูเนี่ยอืมหืม เอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะโอ้เอาจริงไอ้เหี้ย